สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนางเอกดังปลดล็อกคำสาปห้าปีหลังซินแสทักจะเลิกดาราหนุ่มข้ามค่ายเวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหกเผลอแป๊บเดียวเส้นทางรักของทั้งคู่ก็ผ่านมานานกว่าห้าปีแล้วสำหรับคู่ของโอบโอบนิธิวิวัฒนวรางและสาวมะปรางอลิสาเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักหวานเสมอต้นเสมอปลายมักจะมีโมเมนต์มาให้แฟนๆได้ชมและแซวกันตลอดล่าสุดสาวมะปรางได้เผยปมลึกในใจที่เก็บเอาไว้นานกว่าสี่ปีและแล้ววันนี้ก็ปลดล็อกสำเร็จโดยระบุว่าปลดล็อกคำสาปห้าปีแฮชแท็กความเชื่อส่วนบุคคลนะมีเรื่องมาเล่านิดหน่อยย้อนไปสี่ปีที่แล้วคือตอนคบกันปีแรกมีเหตุการณ์ที่ต้องไปเจอสินแสไปกับเบบี้น้อยและแม่ค้าจะกลับอยู่แล้วแหละเราก็ดันไปถามเขาเรื่องความรักคือว่าจะไม่แต่อดไม่ได้นึกออกมะแล้วเขาก็ดูชื่อเอ่ยวันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆผลสรุปออกมาว่าไม่ใช่คู่กันนะจะเลิกกันก่อนห้าปีนิ่งเลยเราน่าเสียมากตอนนั้นแต่เขาบอกก่อนกลับว่าถ้าคบกันถึงให้สองคนมาหาเขาอีกรอบนึงแต่ประเด็นคือแต่หลังจากวันนั้นเรื่องนี้คือแบบเป็นปมลึกๆในใจมาตลอดไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนก็นึกถึงอยู่ตลอดหน่อยมากปล่อยวางได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันเถอะจนสุดท้ายแบกเรื่องนี้มาสี่ปีจนตอนนี้ครบรอบห้าปีแล้วเริ่มต้นปีที่หกปลดล็อกไอ้ปมนั้นในใจได้แล้วเอาจริงใครใจไม่นิ่งอย่าไปดูเลยเรื่องความรักฮ่าฮ่าฮ่าขนาดคนไม่ค่อยน้อยยังน้อยเลยอะหลังจากตอนนั้นก็เลยเลิกดูเรื่องความรักไปเลยดูเรื่องตัวเลขสีการงานการเงินแทนละกันความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแหละคนกำหนดหลักๆก็คือเราเองนั่นแหละจบแล้วค่ะเรื่องเล่าวันนี้เที่ยวได้ Happy Anniversary แอสไซโอบนิธิท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ